สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ ไม่ทราบว่ารอยเท้าเด็กที่ไหนนะคะ มาเหยียบบนรถนะคะ สังเกตดีๆนะคะ คือจะมีแสงนะคะ แสงจะมารบกวนหน่อยเนาะ แสงมันสะท้อนเข้ามาค่ะ จะเห็นไม่ค่อยชัด แต่เป็นรอยเท้าเด็กนะคะ เป็นรอยเท้าเด็กเหยียบ ลงไปที่ประตูข้างหลังนะคะ มีอยู่6 ก้าวนะคะ รอยเท้านะคะ6 ก้าวค่ะ อันนี้ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีรอยเท้าแล้วก็มีด้านข้างตรงนี้นะคะ ถ่ายมุมนี้ให้ชมนะคะ แบบนี้แหละค่ะเป็นรอยเท้านะคะ รอยเท้าที่เหยียบขึ้นไปบนรถนะคะ ก็ไม่ทราบว่ารอยเท้าเด็กที่ไหนนะคะ เพราะว่า รอยเท้าเล็กมากๆค่ะ รอยเท้าเล็ก เป็นรอยเท้าเล็กๆนะคะ เอามาให้พิจารณากันนะคะ ไม่ทราบว่าเด็กที่ไหนนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ